สวัสดีครับ ตกใจเด้ตกใจเด้ ทำไมมาตอนเช้านะครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาแบบโอ้โห ด่วนมากใครที่เพิ่ง ขยี้ขี้ตาตื่นนะครับ อาจจะตกใจนิดหน่อยนะ เห็นผมไลฟ์สดตอนเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ นะ ก็มันมันด่วนจริงๆอ่ะ มันเป็นข่าวใหญ่จริงๆอ่ะ เออ นะครับ อ่ะ นะครับ มา มาลุยกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยินดีต้อนรับคนที่ตื่นเช้านะครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นเวลาแบบเดินทางไปโรงเรียนนะ สำหรับแบบพวกเด็กๆใช่ไหมนะครับ ก็ระหว่างเดินทางไปก็เข้ามากดฟังกันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายไทม์ไลน์ให้ฟังว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ทำไม ดีลของแฟรงกี้ เดอ ยองเนี่ย เออ มันถึงมาเกิดขึ้นในช่วงเวลาตีห้า หกโมง เจ็ดโมง เวลาประมาณนี้นะครับ เออ อันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวดีนะสำหรับแฟนๆบาร์ซ่าหลายๆคนนะครับ แล้วผมก็คิดว่าผมน่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่รายงานเลยนะในประเทศไทยแห่งนี้นี่แหละ เชื่อมั่นมากนะครับ ตื่นขึ้นมา ไม่ได้ตื่นขึ้นมา สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนหกโมงคือผมเนี่ยเป็นแบบนี้หลายครั้งแล้ว เวลาบาร์ซ่ามีข่าวใหญ่เนี่ย มักจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเว้ย เออ มันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็นอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นแบบ อะไรสักอย่างนึงอ่ะ เออ พอมีข่าวใหญ่เป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับ ตื่นขึ้นมาเพราะว่าเวลาที่สเปนเนี่ยมันจะสวนทางกับบ้านเรานะครับ ตอน กลางวันที่สเปนเนี่ยก็คือตอนดึกของบ้านเราเลย แล้วผมจะตื่นขึ้นมาตลอดครับ เวลามี breaking news เวลามีข่าวใหญ่อะไรมาเนี่ย เออ นะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนประมาณสัก ตีห้าสี่สิบนะครับ ปกติเนี่ยผมจะต้องตื่น แปดโมงครึ่งนะครับเพื่อไปทำงานในเวลาเก้าโมงนะครับผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาตีห้าสี่สิบครับเปิดโทรศัพท์ก่อนอย่างแรกเลยโอ้โหชิบหายแฟรงกี้ เดอ ยองครับ close on นะครับเขาใช้คำว่าแฟรงกี้ เดอ ยอง agreement นะครับ agreement for Barcelona นะครับก็คือตกลงข้อเสนอ กับบาร์เซโลนาได้เรียบร้อยแล้วทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเกือบจะถอดใจไปแล้วนะครับในดีลของแฟรงกี้ เดอ ยองนะครับเกือบจะถอดใจไปแล้วแต่ไปไปมาๆครับมันมีข่าวดีมาซะอย่างนั้นเออนะครับ ต้นทางนะครับมาจาก กาตาลุญญาเรดิโอนะครับเป็นสถานีวิทยุของกาตาลันนะครับในสเปนนี่แหละนะครับเขารายงานเลยเขาบอกว่าแฟรงกี้ เดอ ยอง has chosen for Barca นะครับ the Dutchman นะ announced to Bus Man City นะครับ and พี เอส จี that he will sign for Barca ก็คือปัดข้อเสนอ ปัดข้อเสนอนะครับจาก แมนซิตี้แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงเพื่อที่จะย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนานะครับแล้วทาง กาตาลุญญาเรดิโอเนี่ยก็บอกว่าโจเซฟบาเรียปราโตเมลนะครับประธานสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยเตรียมจะเดินทางไปที่กรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับอีกครั้งหนึ่งเขาเดินทางไปแล้วเมื่อ สัปดาห์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเดินทางไปอีกครั้งหนึ่งวันพุธนี้วันพุธตามเวลาที่สเปนนะครับ เพื่อไปปิดดีล นะไปปิดดีลของแฟรงกี้ เดยองนะครับอันนี้เป็นการรายงานจากกาตาลุญญาเรดิโอนะครับส่วนเดอะเทเลกราฟนะครับเดอะเทเลกราฟนี่เป็นสื่อของฮอลแลนด์นะครับเป็นสื่อชื่อดังเลยแหละนะเป็นสื่อน้ำดีที่ค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับของฮอลแลนด์เดอะเทเลกราฟเขารายงานนะครับเขาบอกว่า ตัดสินใจแล้วตัวของแฟรงกี้ เดยองเนี่ยตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เอาเปเชไม่เอาแมนซิตี้นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไปเชื่อคำพ่อนะครับคือพ่อเขาเนี่ยอยากจะให้ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่านะครับแนะนำลูกชายบอกว่าถ้าย้ายมาอยู่กับบาบาร์ซ่าเนี่ยมันดูจะมีอนาคตที่สดใสกว่า เดยองเนี่ยก็เลือกที่จะเชื่อพ่อนะครับเลือกเชื่อพ่อแล้วก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าจริงๆอันนี้เป็นการรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับส่วน A อาร์ เอ ซี วัน นะครับ อาร์ เอ ซี วัน นี่ก็เป็นสถานีวิทยุของสเปนเหมือนกันนะครับใครจำกันได้เป็นสื่อเจ้าแรกเลยที่รายงานว่าเนย์มาร์จะย้ายไปอยู่กับเปเชนะครับเขารายงานบอกว่า ค่าตัวของแฟรงกี้ เดยองเนี่ยนะครับแต่ว่ามันยังมันยังไม่ official นะเรื่องของค่าตัวเนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับค่าตัวอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านยูโรจริงๆก็ไม่ได้เกินไม่ได้เกินที่คาดเอาไว้นะครับเพราะว่าคิดคิดว่ามันจะต้องมากกว่า มันจะต้องแพงกว่าเจ็ดสิบห้าล้านยูโรอย่างที่มีมีข่าวมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับคืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเอ่อ อาแจ็กซ์ นะครับ น่าจะขอเพิ่มค่าตัวนะครับจากบาร์ซ่าด้วย เพราะตอนแรกที่ออกมาเจ็ดสิบห้าล้านยูโรเนี่ยเป็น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 ค่าตัว standard เป็นค่าตัวแบบมาตรฐานนะครับซึ่งอาจจะอาจจะไปขอกับบาร์ซ่าว่าเออไหนๆก็ คุณก็ได้ตัวนักเตะไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอ ขอเพิ่มค่าตัวอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเรื่องค่าตัวเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับบาร์ซ่ายอมจ่ายอย่างที่บาโตเมลเขาบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่านักเตะเปลี่ยนใจเมื่อไหร่เนี่ยแจ้งเข้ามาทางสโมสรได้เลยแล้วอยากจะได้เท่าไหร่เรื่องค่าตัวเนี่ย มาคุยกันอีกรอบหนึ่งไม่มีปัญหาเออนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ ค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วนะครับคือเรื่องของการย้ายทีมนะถ้าถ้าเป็นไปตามความคิดของผมตอนนี้มันยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าจะเป็นการย้ายในเดือนมกราคมหรือว่าจะเป็นการย้ายในช่วงซัมเมอร์แต่ ถ้าดูจากกระแสข่าวดูจากทิศทางของสื่อเองนะครับแล้วก็ดูจากบทสัมภาษณ์ของนักเตะน่าจะเป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้านะครับแล้วก็ให้ อาแจ็กซ์ ใช้งานจนจบฤดูกาลนะครับย้ายมาช่วงซัมเมอร์ ย้ายเดือนนี้อาจจะยากหน่อยเพราะ หนึ่งคือ อาแจ็กซ์ เขาก็มีลุ้นนะครับในในฟุตบอลลีกของเขาเพราะฉะนั้นการ เอ่อเก็บนักเตะเก็บนักเตะตัวหลักเอาไว้เนี่ย อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเขามากแล้วถ้าขาดเดยองไปสักคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหดูว่าหนทางในการลุ้นแชมป์ลีก ของฮอลแลนด์เนี่ยมันอาจจะดูยากไปหน่อยเพราะฉะนั้นเขาน่าจะปล่อยให้กับบาร์ซ่าเนี่ยช่วงซัมเมอร์นะครับเพราะฉะนั้นมกราคมนี้เราอาจจะยังไม่ได้เห็นแต่เรื่องของการเซ็นสัญญานะเรื่องของการ ตกลงค่าตัวเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันจะออกมา ก่อนจบเดือนมกราคมนี้นี่แหละแต่การย้ายทีมจะเกิดขึ้นน่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์นะครับอันนี้ยังไม่ยืนยันนะนะครับอันนี้ยังไม่ยืนยันอันนี้ตามตามตามกระแสข่าวนะครับน่าจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์มากกว่านะนะครับก็ ในโลกของ Twitter นะครับ Twitter เนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยว่าแฟนๆบาร์ซ่านะลองไปติดแฮชแท็ก แล้วก็พิมพ์ว่า เดยองนะครับหรือว่าเดจองอ่ะ D E J O N G ใน Twitter คุณจะได้เห็นความดุเดือดของแฟนๆต่างประเทศนะครับโอ้โหเขาบอกว่า welcome นะครับ welcome welcome แฟรงกี้ เดยองนี่นะครับ บอกว่าแฟรงกี้ เดยอง เลือกบาร์เซโลนาเหนือเปเช นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นของแฟนๆใน Twitter นะแฟรงกี้ เดยองนะครับ chosen to join Barcelona นะครับใกล้ที่จะย้ายมาร่วมทีมบาร์ซ่าแล้วอ่านะครับ breaking news นะ แฟรงกี้ เดยองปฏิเสธข้อเสนอจากเปเชเพื่อย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาอืมนะครับอันนี้เป็นเป็นการ แสดงความคิดเห็นกันในในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ Twitter เนี่ยจะเป็นสื่อ ที่ค่อนข้างไวมากนะกับกับกับเรื่องข่าวพวกนี้นะครับ ใครที่อยากดูความดุเดือดเนี่ยลองเข้าไปดูได้นะครับแล้วบรรดานักข่าวต่างๆนะครับบรรดานักนักข่าวทั้งของสเปนนะครับทั้งของเอ่อฮอลแลนด์ทั้งของอิตาลีอย่างจาลูก้าดิมาซิโออันนี้เป็นนักข่าวคนดังนะค่อนข้างค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับก็รายงานบอกว่า เดยองเนี่ย บรรลุข้อตกลงกับบาร์ซ่าแล้วนะครับตัดสินใจเลือกบาร์ซ่าแล้วคือรายงานไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับตอนนี้ค่าตัวยังไม่นิ่งนะครับบางสื่อก็บอกว่าแปดสิบล้านแต่ว่าบางสื่อก็บอกว่าอาจจะขึ้นไปแตะหลักเก้าสิบล้านเลยนะเรื่องของค่าตัวเนี่ยเราไม่ต้องกังวลนะครับผมย้ำไปแล้วว่ามันไม่ใช่เงินเรานะครับเป็นเงินสโมสรเราไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับคือต่อให้ซื้อมาแพงๆแล้วเล่นไม่ดีเนี่ย มันก็ไม่ใช่เงินเราอ่ะเราไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะเราแค่เป็นแฟนบอลที่ดีนะครับเราเชียร์เราเชียร์ในรูปแบบของการเป็นแฟนบอลที่ดีดีกว่านะครับไม่ต้องไปบอกว่าโอ้เสียดายจังเลยเงินขนาดนั้นนะครับซื้อมาใช้ไม่คุ้มนะครับไม่ต้องไปเสียดายครับมันไม่ใช่เงินเรา นะครับไม่ต้องห่วงเออนะนะครับอันนี้เป็นรายงานจากทางฝั่งของสื่อนะครับ ซึ่งถ้าเข้ามาเนี่ยมีหลายคนถามเข้ามาว่าเข้ามาแล้วจะเข้ามาแทนที่ใครหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นข่าววงในนะอันนี้เป็นข่าววงในซึ่งผมยังไม่ได้โพสต์ลงไปในเพจนะครับแต่ว่าถ้าใครที่รู้แล้วนะก็อย่าเพิ่งเอาไปเล่าให้ใครฟังนะครับ เอ่อมีรายงานออกมานะครับจากแหล่งข่าววงในเขาบอกว่า ในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ย บาร์ซ่าจะมีการปล่อยมิดฟิลด์นะครับเป็นมิดฟิลด์ มากประสบการณ์เนี่ยออกจากทีมสองคนอันนี้ผมยังไม่ยืนยันนะผมกระซิบบอกผมกระซิบบอกยังไม่ยืนยันนะแต่ผมได้ข่าวมาจากวงในนะครับเขาบอกว่าจะมีการปล่อยนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ออกสองคน สองคนนะครับเป็นมิดฟิลด์มากประสบการณ์เออถ้าลองเดาคิดว่าเป็นใคร ถ้าให้ผมเดาเนี่ยนะอันนี้ผมยังไม่รู้นะแต่ผมเดาหนึ่งเลยผมคิดว่า เป็นอาร์ตูโรวีดาลแน่นอนหนึ่งคน นะครับอีกหนึ่งคนเนี่ยถ้าให้ผมเดา ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีวานราคิติช นะในความคิดเห็นของผมคือเขามีข่าวมาตลอดนะครับการที่ แฟรงกี้เดยองย้ายเข้ามาเนี่ยมันจะต้องมีหนึ่งคนที่เป็นตัวสำรองนะครับแล้วคิดว่าราคิติชเนี่ยจะต้องตกเป็นตัวสำรอง แล้วราคิติชเนี่ยเขาเป็น เขาเขามีเขามีสัญญาทางใจกับเอเนสโต บาเบเด้นะครับก็คือว่า ถ้าเขาไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เป็นอะไรเนี่ย ขอให้ส่งเขาลงสนามเป็นตัวจริงนะไม่อยากให้ไม่อยากให้ไป drop เขานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าเออถ้ามันมีตัวเลือกอื่นเข้ามาแทนที่แล้วเนี่ยการจัดทัพเนี่ยมันน่าจะต้องมีการ เอ่อ drop ราคิติชเป็นตัวสำรองแล้วนักเตะจะไม่โอเคกับสถานะนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข่าววงในนะ อันนี้เป็นข่าววงในอย่าเพิ่งไปแบบ ตื่นตูมนะครับอันนี้ผมผมผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันแค่แค่ได้รับการรายงานมาอีกทีหนึ่งนะครับมิดฟิลด์มากประสบการณ์สองตัวนะครับที่จะโดนปล่อยออกในช่วงซัมเมอร์นี้นะตามที่คาดการณ์ ไม่ใช่แค่ผมหรอกแฟนๆหลายคนก็คิดเหมือนกันเนี่ยมีคอมเมนต์เข้ามานะครับอาร์ตูโรวิดาลกับอีวานราคิติชสองคนนี้นะครับไม่น่าไม่น่าจะพ้น ไม่น่าจะพ้นสองคนนี้ไปได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตำแหน่งมิดฟิลด์เราก็จะว่างนะครับอ่าก็จะเหลือแค่บูสเกตนะครับอาตู อาเลนยาแล้วก็ถ้าได้เดยองเข้ามา แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คืออาเดียงราบิโอนะครับตอนนี้เรายังไม่หมดยังเรายังไม่หมดลุ้นนะสำหรับราบิโอยังมีลุ้นอยู่นะครับก็จะมีมิดฟิลด์ห้าคนแล้วตัวหลัก ตัวหลักเนี่ยก็จะใช้ บูสเกต อันนี้เป็นตัวยืนแน่นอนนะครับ drop ไม่ได้ อีกคนนึงเนี่ย ถ้าได้มาก็น่าจะเป็นเดยอง น่าจะเป็นเดยองนะครับและอีกคนนึงมันจะเป็นการแย่งกันระหว่างราบิโอกับอาตูนะครับว่าใครฟอร์มดีกว่ากันใครฟอร์มดีก็จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงแต่ไม่ต้องไปกังวลเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยมีมีเวทีให้ลงสนามเยอะนะครับมีรายการให้ลงเล่นเยอะ เพราะฉะนั้นการมีเหลือเนี่ยมีนักเตะ เอาไว้ในครอบครองเยอะ มันเป็นข้อดีมากกว่าไม่ใช่ว่ามีน้อยแล้วพอจะส่งลงเล่นแล้วมันขาดนะครับมันไม่มีนักเตะให้ลงเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเยอะๆเอาไว้ก่อนเนี่ย มันเป็นข้อดีกับสโมสรแต่มันอาจจะแบบขัดใจนักเตะหน่อยนะอย่างแบบคูตินโญ่อย่างเงี้ยไม่ได้ลงสนามในฐานะตัวจริงนะครับ กระแสข่าวก็ประมาณนี้นะการเข้ามาเนี่ยน่าน่าจะต้องปล่อย น่าจะต้องปล่อยตัวที่มีอยู่ออกจากทีมนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นวีดาวกับรากิติชเออนะครับบูสเกตไม่น่าจะโดนปล่อยนะครับบูสเกตไม่น่าจะโดนปล่อยตัวเพราะว่า ดูจากศักยภาพเนี่ยอะอาจจะ drop อาจจะ drop กว่าในช่วง peak ๆประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แต่ถ้าถามว่าในบาร์ซ่าตอนเนี้ย มีใครเล่นในแบบ ในรูปแบบในสไตล์ของบูสเกตได้บ้างไม่มีนะครับหาไม่ได้เลยแล้วคือบนโลกใบนี้หาได้ยากมากนะครับในตลาดนักเตะ คือต่อให้เป็นเดยองก็เถอะ เดยองเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนที่จะสามารถเข้ามาแล้วทดแทนในตำแหน่งของ บูสเกตได้ทันทีนะครับมันจะต้องมีการ ปรับตัวมันจะต้องมีการจูนหน่อยแรกๆเนี่ย เรา เขาเขาย้ายเข้ามาเนี่ยนะครับเขาอาจจะต้อง มีการ ซึมซับนะครับซึมซับความเป็นบาร์เซโลนาก่อนทำยังไงก็ได้นะครับเพื่อให้รู้ว่าบทบาทของตัวเองเนี่ยจะไปหนัก ไปหนักทางไหนถ้าไปหนักทางเกมรุกอ่ะก็อาจจะโดนดันไปเป็นมิดฟิลด์ที่อยู่สูงหน่อยนะครับในตำแหน่งของชาบีเอนันเดสหรือว่าอนาคตอาจจะไปเล่นตำแหน่งของอเนสเอเนสตานะแต่ถ้าเข้าใจบทบาทของตัวเองว่าเฮ้ยคุณเข้ามาเนี่ย คุณเข้ามาเพื่อที่จะมาเป็น คนทดแทนในระยะยาวของบูสเกตนะครับนักเตะก็จะต้องทำความเข้าใจว่าเออคุณเข้ามาเนี่ยเกมรับคุณต้องโดดเด่นกว่าเกมรุกนะไม่ใช่ว่าไปเปิดเกมรุกเข้าใส่อย่างเดียวนะครับอืมอันนี้เป็นเป็นเรื่องราวของของแฟรงกี้ เดอ ยองตอนนี้เนี่ย ถ้าดูความเป็นไปได้นะครับผมให้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจากกระแสข่าวณเวลานี้นะครับจากประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืมอืมนะครับมีโอกาสมีโอกาสเป็นไปได้ไม่น่า คือถ้าสื่อรายงานขนาดนี้นะแล้วเกิดว่าเฮ้ยแม่งพลิกขึ้นมาเนี่ย คือสื่อแต่ละสื่อเนี่ย ควรจะพิจารณาตัวเองแล้วแหละว่าเฮ้ยรายงานตรงกันขนาดนี้แล้วพลิกโผเนี่ยนี่คือความชิบหายของวงการสื่อมวลชนนะครับถ้าถ้ารายงานตรงกันขนาดนี้เนี่ยประมาณเป็นสิบสื่อแล้วเกิดว่าพลิกขึ้นมาจริงๆนะครับมันจะเป็นข่าวที่ลวงสื่อ ในรอบหลายๆปีเลยนะครับมันจะสร้างความชิบหายแก่สื่อมวลชนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะ เชื่อถือได้แล้วแหละตอนนี้นะครับเพราะว่าผมดูตามกระแสในโซเชียลเนี่ยนักข่าวหลายๆคนครับ นอกเหนือจาก เอ่อจาลูก้าดิมาซิโอนะครับมีโมตัส ชีฮาร์ตนะครับอันนี้ก็เป็นนักข่าวเหมือนกันนะครับเขาก็บอกว่า agree แล้วนะครับบรรลุข้อตกลงกับบาร์ซ่าแล้วค่าตัวอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านยูโรนะครับ เอลมุนโดนะสื่อของทางฝั่งมาดริดเนี่ยก็รายงานแล้วเหมือนกันนะครับ คือเน้นน้ำหนักไปที่เดอะเทเลกราฟนะครับของฮอลแลนด์มากกว่าเพราะว่าค่อนข้างน่าเชื่อถือมีมี มีเปอร์เซ็นต์ความน่าเชื่อถือเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับเดอะเทเลกราฟนะก็เป็นสื่อที่รายงานเจ้าแรกๆเลยของฮอลแลนด์นะครับ ส่วนในไทยเนี่ยผมรายงานเป็นเจ้าแรกๆเลยนะ นะครับ ดูจากกระแสแล้วไม่น่ามีไม่น่ามีการพลิกโผเกิดขึ้น นะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะแต่อาจจะไม่ใช่ในเดือนมกราคมนี้นะครับอาจจะเป็นการย้ายในช่วงซัมเมอร์อ่านะครับเดี๋ยวติดตามดูกันนะ นะครับติดตามดูฟอร์มกันได้อ่านะครับ นี่มีคอมเมนต์บอกว่า พยายามหาจากที่อื่นแล้วไม่มีเลยครับมีแต่ผมรายงานเจ้าเดียวเออนะครับถ้าผิดก็ผมก็รับไปเต็มๆครับ <laughs> ต้องให้เครดิตเอริกอาบิดาวอ่านะครับไปเจรจาไวมากจริงๆต้องให้เครดิต บาร์ซ่าทุกคนนะครับต้องให้เครดิต เอ่อต้องให้เครดิตบุคลากรของบาร์ซ่าทุกคนนะครับเพราะว่าเขาเขาเขาจริงจังกับดีลนี้จริงๆเราเราเห็นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอืมนะครับ เดยองดีขนาดนั้นเลยเหรอครับถึงกับต้องปล่อยราคิติชไป เขาได้รับการยกย่องนะครับจากฮอลแลนด์เองแล้วก็จากจากชาติอื่นๆด้วยว่าเนี่ยคือมิดฟิลด์แห่งอนาคตเลยคือมิดฟิลด์ที่จะเป็นสายเลือดใหม่นะครับของ ของทีมชาติฮอลแลนด์ของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับในการ ไล่ล่าความสำเร็จระดับนานาชาตินะครับคู่กับกองหลังเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างมัสไทเดลิกสองคนนี้ได้ได้รับการพูดถึงมากแล้ว เรื่องของการพูดถึงเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องของสถิติต่างๆเนี่ยเดี๋ยววันหลังผมจะเอามา เดี๋ยวผมจะเอามาลองวิจารณ์วิเคราะห์ให้ดูกันนะครับเรื่องของสถิติต่างๆตัวเลขนะครับในการจ่ายบอลตัวเลขในการครองบอลตัวเลขในการมีส่วนร่วมกับเกมตัวเลขในการสร้างสรรค์โอกาส เขาเป็นระดับ top top ของของลีกรวมถึงสามารถเบียดระดับ top ของห้าลีกใหญ่ในยุโรปได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมค่อนข้างเชื่อในตัวเลขสถิติมากกว่า ผมเห็นเหมือนกันผมไม่เชื่อแบบคำพูดที่บอกว่าเฮ้ย มันเก่งอันนี้มันเก่งอย่างงู้นอย่างนี้คือคำที่ออกมาจากปากอันนี้ผมไม่เชื่อนะแต่ผมเชื่อเรื่องของตัวเลขเรื่องของสถิติเพราะว่าไอ้พวกแบบนี้มันมันมันเมคกันไม่ได้นะครับนักเตะไม่ได้เป็นคนสร้างสื่อเป็นคนไปเก็บสถิติเป็นคนไปเก็บประวัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างน่าเชื่อถือเดี๋ยววันหลังเนี่ยเราเรื่องของสถิติเดยองมาพูดคุยกันนะนะครับบาโตเมลจะเดินทางไปอัมสเตอร์ดัมพรุ่งนี้ใช่ไหมตามสื่อรายงานนะครับพรุ่งนี้ของวันพุธก็เท่ากับ ประมาณช่วง ช่วงเช้านะครับช่วงเช้าของของวันพฤหัสบ้านเรานะครับเวลามันจะคาบเกี่ยวกันอยู่เออนะครับมีคนบอกว่าไม่อยากให้ปล่อยราคิติชออกจากทีมนะครับผมถามว่าเสียดายไหมผมก็เสียดายนะแต่ว่า ด้วยความที่นักเตะอยากจะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแล้วผมเชื่อว่าเขาแค่สามสิบต้นๆนะครับเขายังเขายังไปเป็นตัวจริงให้กับทีมอื่นได้นะเพราะฉะนั้นการแยกทางเนี่ยมันอาจจะเป็นคำตอบที่ที่ที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายอืมนะครับ มีวีดาวคนนึงแน่นอนนะที่จะย้ายออกนะครับอันนี้ก็เห็นด้วยนะนะครับจริงครับได้มาก็พอเสียเท่าไหร่ก็ช่างมันเออนะครับก็อย่างที่บอกว่าค่าตัวแพงไม่เป็นไรครับไม่ใช่เงินเราเออนะครับ ตอนนี้หลายคนน่าจะกำลังเดินทางไปทำงานนะนะครับเดี๋ยวผมก็กำลังจะไปทำงานเหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยโหคือผมบอกเลยว่าการที่ผมมาไลฟ์ตอนนี้เนี่ยเสี่ยงต่อ ชีวิตผมมากนะครับเพราะว่า น้องฟ้ากำลังนอนหลับสบายอยู่นะครับผมต้องขออนุญาตก่อน เออนะครับแต่ว่าเพื่อนำเสนอข่าวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยผมจะไลฟ์สดด้วยนะครับเพราะว่ามีเกมกับเซบีย่านะเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยนะครับเล่นมิดฟิลด์ มิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเล่นเป็นเซนเตอร์คูตินโญ่จะย้ายหรือเปล่าไม่ย้ายแน่นอนนะครับ ไม่ย้ายแน่นอนเพราะว่าตัวนักเตะเนี่ย ได้ยังได้รับโอกาสจากเอเนสโต บาเบเดอยู่แล้วอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ย อุสมานเดมเบเล่เจ็บแล้วนะครับสิบห้าวันอันนี้คือโอกาสของคูตี้แล้วอย่างน้อยเนี่ยก็ได้เรียกฟอร์มเก่งณเวลานี้ นะครับอ่ะอันนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดณเวลานี้นะครับใครที่อยากร่วมสนุกเนี่ยก็เชิญที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกันอีกรอบหนึ่งนะสำหรับไลฟ์สดวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับโอ้โหวันนี้เข้ามาดูไลฟ์สดกันเยอะพอสมควรนะครับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลฟ์ทุกๆแชร์นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะเย็นนี้นะครับอันนี้ก็มารายงานข่าวก่อนนะครับทิศทางของแฟรงกี้ เดยองนี้ฟันธงเลยนะว่าได้แน่ๆแต่อาจจะไม่ใช่เดือนมกราคมนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะเดินทางปลอดภัยนะครับใครที่ไปโรงเรียนหรือว่าไปทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ